สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ ก้าวไกล นัดแถลงโต้ยุบพรรควันสวรรคตร8งวดเข้ามาแล้ว คดียุบพรรคก้าวไกล โดยเมื่อวาน 5 มิถุนายน ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกลไว้ในสำนวน พร้อมได้ส่งสำนวนคำชี้แจงข้อกล่าวหาให้กกต.ซึ่งพรรคก้าวไกลได้ยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน และศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดพิจารณาครั้งต่อไปในวันที่ 12 มิถุนายนสัปดาห์หน้า ทั้งนี้ ศาลรัฐธรรมนูญยังได้กล่าวเตือนพรรคก้าวไกลด้วยว่า ก่อนที่ศาลจะมีคำวินิจฉัย คู่กรณีไม่สมควรแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีที่เป็นการชี้นำสังคม อันอาจจะกระทบต่อการดำเนินกระบวนการพิจารณาของศาล ขณะที่พรรคก้าวไกลโดยนายพริศ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกล ได้แถลงเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนก่อนหน้าที่จะมีการยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญ ในวันที่ 4 มิถุนายนว่า พรรคก้าวไกล จะเปิดแถลงเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้ รวมทั้งเผยแพร่เอกสารคำชี้แจงข้อกล่าวหา ที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดในวันที่ 9 มิถุนายน โดยแนวทางในการต่อสู้คดีล้มล้างการปกครองของพรรคก้าวไกลต่อศาลรัฐธรรมนูญ เราตั้งใจจะแถลงในวันนั้นทีเดียว ซึ่งที่ผ่านมาเราก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เราทำได้ เพื่อยืนยันแนวทางการต่อสู้คดีของเรา พริศ วัชรสินธุ โฆษกพรรคก้าวไกลกล่าว สำหรับคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 โดยกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคก้าวไกล เนื่องจากมีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากคำร้องดังกล่าว กกต.จึงขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกล พร้อมทั้งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค และห้ามไม่ให้ผู้ดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารพรรคและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่ หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมือง หรือมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ ภายใน 10 ปีนับแต่วันที่ศาลมีคำสั่งยุบพรรค อันหนึ่ง กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่ถูกร้องให้เพิกถอนสิทธิ์มีทั้งหมด 10 คนประกอบด้วย นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นายชัยธวัฒน์ตุลาธน นางสาวธีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ นายณกรพงศ์สุพนิมิตกุล นายปฏิพัฒน์สันติพาดา นายสมชายฝั่งชลจิต นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล นางสาวเบญจาแสงจันทร์ นายอภิชาติสิริสุนทร และนายสุเทพอู่อ้น ไปดูกันต่อว่า ตามที่กกต.อ้างว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อว่าพรรคก้าวไกลมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นมีรายละเอียดอย่างไร หลักฐานที่กกต.อ้างก็คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 31 มกราคม 2567 โดยศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่ 2 เรื่องการแก้ไขมาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายหาเสียง เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 นอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญยังชี้ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลายให้สถาบันชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง เข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นคู่ขัดแย้งของประชาชน พร้อมกับคำวินิจฉัยดังกล่าว ศาลรัฐธรรมนูญยังได้สั่งให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลเลิกดำเนินการใดๆทั้งการยกเลิกหรือการแก้ไขกฎหมายมาตรา 112 และให้เลิกแสดงความคิดเห็นพูดเขียนพิมพ์โฆษณาและสื่อความหมายเพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไขมาตรา 112 ที่กระทำอยู่และที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต นั่นคือที่มาของการยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลของกกต.และหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องของกกต.เพื่อให้ยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 พรรคก้าวไกลได้ยื่นคำร้องขอขยายเวลายื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหามาแล้วถึง 3 ครั้ง และศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ขยายระยะเวลาการชี้แจงทั้ง 3 ครั้ง ครั้งละ 15 วัน ซึ่งในที่สุดพรรคก้าวไกลก็มิอาจดิ้นหรือพยายามจะยื้อเวลาเพื่อต่ออายุของตนต่อไปได้อีก จึงได้ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ขนาดยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 4 มิถุนายน แทนที่จะเปิดแถลงเกี่ยวกับแนวทางการต่อสู้ รวมทั้งเผยแพร่เอกสารคำชี้แจงข้อกล่าวหาเสียทีเดียวในวันนั้น พรรคก้าวไกลก็ยังส่อแสดงนัยยะอันเป็นสัญลักษณ์ที่มีวาระซ่อนเร้นต่อสถาบัน ด้วยการใช้วันที่ 9 มิถุนายนเป็นวันแถลงข่าว มิหนำซ้ำ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล ยังได้เปิดเผยถึงแนวทางคำชี้แจงข้อกล่าวหาของพรรคก้าวไกล ที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ามีอยู่ 8 แนวทาง ดูจากตัวเลขที่เป็นสัญลักษณ์ แม้พรรคก้าวไกลจะอำพรางซ่อนเร้นอย่างไร ก็คงจะไม่ผิดไปจากนี้ คือวันที่ 9 มิถุนายน เป็นวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 9 มิถุนายน 2489 เป็นการกำหนดวันที่คาบเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปี 2475 ของคณะราษฎร และกรณีสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 8 ซึ่งนายปรีดีพนมยงค์อดีตเจ้าของบ้านอนองโตเน่ในประเทศฝรั่งเศสเกี่ยวพันด้วย จึงสรุปได้ว่าทุกการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลนั้น ไม่ผิดไปจากที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย ให้สถาบันชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง เข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ